ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดมุกดาหารยึดยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสองแสน เม็ดพร้อมโดรน ปืนพกสั้น และกระสุน ห้าสิบ นัด ซุกซ่อนอยู่ในห้องนอนของนายอภิศักดิ์กุลสุด ซึ่งเพิ่งออกจากคุกที่สปป.ลาวประมาณ สอง เดือน ยาบ้าล็อตนี้ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะรอส่งให้กับนายทุน ปฏิบัติการนี้เริ่มหลังจากได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ ว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน มาพักไว้ที่ฝั่งไทย บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ เจ็ด บ้านไผ่ล้อมจังหวัดมุกดาหาร เจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้น พบยาบ้าอยู่ในกระสอบภายในห้องนอนนายอภิศักดิ์ จึงตรวจยึดมาไว้ที่สภ.ว่านใหญ่ เพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมาดำเนินคดี ตำรวจสอบสวนกลางเปิดปฏิบัติการฉลามบกปิดตำนานมือปืนอันดับ สามสิบสอง ซึ่งก็คือนายชูชีพ ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งนายชูชีพหลบหนีหมายจับมานานกว่า เก้า ปี โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงผู้รับเหมาก่อสร้าง เสียชีวิตคารถยนต์ ซึ่งภายในรถมีภรรยาและลูกสาวของผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ด้วย เหตุเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลพบุรี หลังจอดรถขวางทางเข้าออกหมู่บ้าน มีปากเสียงชกต่อยกัน แล้วก็ใช้ปืนยิงคู่กรณีจนเสียชีวิต ก่อนที่จะหลบหนีไป เบื้องต้นรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นำสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย ทั้งผู้บริหารพรรคและสมาชิกพรรค อุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทั้งนี้เพื่อให้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ฝึกตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดี มีระเบียบวินัย ปลุกจิตสำนึกค่านิยมที่ถูกต้อง อันนำไปสู่การทำงานด้วยคุณธรรม รับใช้ประเทศชาติ พระศาสนาและพระมหากษัตริย์ ให้วัฒนาสถาพรต่อไป นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชน Hand in Hand รือเสาะ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชน ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี รวม สองร้อย ชีวิต ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าที่ทันสมัย จำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่มีคุณภาพ โอกาสนี้นายชาดาได้โชว์การตัดเย็บเสื้อผ้า และได้ลองใส่เสื้อผ้าหลายๆแบบด้วย ขณะที่ตัวแทนภาคประชาชนก็ได้ยื่นหนังสือข้อเสนอแก้ปัญหา และพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ห้า ด้านด้วยกัน จากนั้นนายชาดาได้ลงพื้นที่พบปะประชาชน ที่สวนกาญจนาภิเษก เขตเทศบาลเมือง ตำบลรือเสาะ บรรยากาศเป็นกันเอง พร้อมกันนี้นายชาดาได้ร่วมกวนอาสุรอ กับประชาชนและก็มอบเงินรางวัล การแข่งขันประกวดอาสุรอสัมพันธ์ด้วย ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ